วิจัยและพัฒนาเพื่อขยายผลการเพิ่มผลผลิตถั่วลิสง เพื่อเพิ่มมูลค่า ยกระดับคุณภาพมาตรฐาน และพัฒนาแหล่งพันธุ์คุณภาพเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เป้าหมายของกิจกรรมที่ดำเนินการภายใต้โครงการวิจัยในครั้งนี้ เพื่อขยายผลการยกระดับคุณภาพถั่วลิสง ในแหล่งผลิตถั่วลิสงจากจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ เลย สกลนคร และอุดรธานี โดยบูรณาการและปรับใช้เทคโนโลยีการผลิตถั่วลิสงให้เหมาะสมกับการผลิตของเกษตรกรเฉพาะพื้นที่ วิจัยและพัฒนาแหล่งพันธุ์ถั่วลิสง และเชื่อมโยงเครือข่ายแหล่งผลิต แก้ปัญหาการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ตลอดจนหมุนเวียนให้กลุ่ม และเครือข่ายสามารถผลิตเองได้อย่างต่อเนื่อง ลดต้นทุนด้านเมล็ดพันธุ์ รวมไปถึงการสร้างเครือข่ายเมล็ดพันธุ์คุณภาพในแหล่งผลิตถั่วลิสง ที่สำคัญเฉพาะแหล่งผลิต เพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ได้คุณภาพตรงตามพันธุ์ เพียงพอในการหมุนเวียนใช้ตลอดทั้งปี ลดการนำเข้าของปัจจัยด้านเมล็ดพันธุ์ ให้เกิดการหมุนเวียนเมล็ดพันธุ์คุณภาพได้อย่างพอเพียง และสมดุลกับความต้องการเฉพาะพื้นที่ พันธุ์ที่เกษตรกรนิยมปลูกในพื้นที่ได้แก่พันธุ์ขอนแก่น หก ขอนแก่น เก้า ไทยนาน เก้า ขอนแก่น ห้า ขอนแก่น แปดสิบสี่ขีดแปด กาฬสินธุ์ สอง รวมถึงการยกระดับคุณภาพผลผลิตได้เข้าสู่การรับรองคุณภาพของแหล่งผลิต จี เอ พี ถั่วลิสง ดังนั้น การดำเนินการวิจัยและพัฒนาเพื่อขยายผลการเพิ่มผลผลิตถั่วลิสง เพื่อเพิ่มมูลค่า ยกระดับคุณภาพมาตรฐาน และพัฒนาแหล่งพันธุ์คุณภาพ เฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้จากผลผลิตที่เพิ่มขึ้น และมีการขยายผลในระดับพื้นที่ เป็นการเรียนรู้ในกลุ่มเกษตรกรในแปลงข้างเคียงและเพื่อนบ้าน
เรามาดูการผลิตถั่วลิสงในแต่ละพื้นที่กันเลยค่ะ พื้นที่จังหวัดขอนแก่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริศนาโนนสว่าง เป็นตัวแทนกลุ่มแปลงใหญ่ ถั่วลิสงบ้านป่าไว้นั่ง ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ปลูกถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่น หก ขอนแก่น ห้า มาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปี สภาพการปลูกแบบหลังนาและสภาพไร่ฤดูฝน พบปัญหาเมล็ดลีบ โดยเฉพาะฤดูฝน เกษตรกรในหมู่บ้านจะไปเช่าพื้นที่ปลูกถั่วลิสงหมู่บ้านอื่น ทำให้เพิ่มต้นทุน สวพสาม เข้ามาอบรมให้ความรู้และทำแปลงทดสอบเรื่องปุ๋ยสูตร สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง อัตรา ยี่สิบห้า กิโลต่อหนึ่งไร่ และปรับสภาพดินด้วยปูนขาว อัตรา หนึ่งร้อย กิโลต่อไร่ และเมื่อถั่วลิสงออกดอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรยยิปซัม อัตรา ห้าสิบ กิโลต่อไร่ เพื่อลดปัญหาเมล็ดลีบ ไม่ได้ไปเช่าพื้นที่แล้ว มีเพื่อนบ้านสนใจยิปซัมได้แนะนำและนำไปใช้กับถั่วลิสงของตนเอง ได้ใบ จี เอ พี แล้ว สิบเอ็ด คน พื้นที่ สิบห้า ไร่
นี่คือใบ จี เอ พี ของทางกลุ่มบ้านป่าไว้นั่ง อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ แล้วก็จะมีการเพิ่มมูลค่าก็คือมีการทำเป็นถั่วคั่วทรายแล้วก็ถั่วตัดค่ะ ได้มีการกระจายเมล็ดพันธุ์ให้กับหมู่บ้านใกล้เคียง แล้วก็อำเภอใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นอุบลรัตน์น้ำพองหรือพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น ทางหนองบัวลำพูอุดรอย่างนี้นะคะ มีการกระจายเมล็ดพันธุ์ในการไปทำพันธุ์นะคะ ก็ได้จำหน่ายทั้งพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็พื้นที่ต่างจังหวัดค่ะ
หลังจากได้เข้าอบรมกับกลุ่มวิชาการเกษตร สวพสาม Khonkaen ได้ผลผลิตดีขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
แก้ปัญหาเมล็ดลีบ ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ขอขอบคุณสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร กรมวิชาการเกษตร ขอบคุณค่ะ เย้
การผลิตถั่วลิสงพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ พื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ถั่วลิสงเป็นพืชรายได้เสริมที่สำคัญชนิดหนึ่ง นิยมปลูกกันทั่วไป สามารถปลูกได้ทั้งในฤดูแล้งและฤดูฝน ในปัจจุบัน หน่วยงานภาครัฐ มีการส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มการผลิตถั่วลิสงในรูปแบบของแปลงใหญ่ เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิต การแปรรูป และช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกร สวพกาฬสินธุ์ได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตถั่วลิสงเฉพาะพื้นที่ให้กับเกษตรกรแปลงใหญ่ ผลิตถั่วลิสงบ้านสมสะอาด ตำบลสมสะอาด อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมการทดสอบจำนวน หก ราย เกษตรกรปลูกถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่น หก ไถนาน เก้า ขอนแก่น ห้า เนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการขยายผลการผลิตและเกษตรกรต้องการเพิ่มศักยภาพในการสร้างแหล่งเมล็ดพันธุ์คุณภาพในพื้นที่ การปลูกถั่วลิสงในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์มีสองระบบ คือการปลูกในฤดูแล้งหลังการทำนา ในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม เก็บเกี่ยวในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม และฤดูฝนในสภาพไร่ หลังการปลูกอ้อยหรือมันสำปะหลัง ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม เก็บเกี่ยวในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม จังหวัดชัยภูมิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เกษตรกรปลูกถั่วลิสง ขอนแก่นหก บ้านโพเจริญ ตำบลบ้านเล่า อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ปลูกถั่วลิสงมาแล้วสิบปีนะคะ ปลูกสองรอบ ปลูกฤดูแล้งหลังนา ช่วงเดือนธันวา และปลูกฤดูฝนช่วงเดือนมิถุนาค่ะ ก่อนที่จะปลูกถั่วลิสงเนาะค่ะเนาะ ศูนย์วิจัย ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนะคะ เข้ามาทดสอบให้ให้มีการคลุกเมล็ด อ่าได้โรยยิบซ้ำแต่ก่อนไม่มีการใส่อย่างนะคะ ปลูกตามชาวบ้านที่ซื้อแต่ไม่ได้ผลผลิตพอเพียง แต่ที่นี่ทางศูนย์วิจัยเข้ามานะคะ ชาวเกษตรกร ผลผลิตสูงกว่าเดิมค่ะ ราคาขายผลผลิตถั่วลิสงนะคะ ขายผักสดก็กิโลละ สามสิบบาท ผักแห้งกิโลละห้าสิบบาทนะคะ ก็มีพ่อค้าคนกลางมารับบ้าง แล้วก็ขายปลีกบ้าง ขายส่งบ้างค่ะ ตามโอกาสที่ คนรับประทานนะคะ แล้วผู้ที่รับประทานถูกใจมากค่ะ มีรสหวานกรอบค่ะ ถั่วลิสงฝักใหญ่มากค่ะ เย้ การที่ศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรชัยภูมินะคะกรมวิชาการเกษตร ได้เข้ามาให้คำแนะนำนะคะ เจ้าหน้าที่ให้ความรู้ดีมากค่ะ เกษตรกรเข้าใจในการที่ที่ให้ถั่วลิสงให้ผลผลิตสูงอย่างใด มีคุณภาพอย่างใด และยังได้รับรองคุณภาพ จี เอ พี ถั่วลิสงด้วยค่ะ ดีเยี่ยมเป็นอย่างมากขอบคุณค่ะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชัยภูมิ กรมวิชาการเกษตร ได้ร่วมทดสอบโครงการวิจัยและพัฒนาเพื่อขยายผลการผลิตถั่วลิสงที่เหมาะสมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ดำเนินการในพื้นที่ผลิตถั่วลิสงหลังนาฤดูแล้ง ตำบลบ้านเล่า อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ โดยนำเทคโนโลยีการผลิตถั่วลิสงของกรมวิชาการเกษตรมาปรับใช้ในพื้นที่ ทั้งในเรื่องการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงที่มีคุณภาพ การใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียม การใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินหรือตามคำแนะนำ เป็นการลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยให้กับเกษตรกร อีกทั้งการแก้ปัญหาการผลิตถั่วลิสง รวมถึงให้เกษตรกรมีการทำแปลงพันธุ์ในการผลิตถั่วลิสงไว้ใช้ในฤดูกาลถัดไป จากการดำเนินงานวิจัยในพื้นที่ร่วมกับเกษตรกร พบว่าวิธีทดสอบของกรมวิชาจากการดำเนินงานวิจัยในพื้นที่ร่วมกับเกษตรกร พบว่าวิธีทดสอบของกรมวิชาการเกษตร ถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่นหก ให้ผลผลิตเฉลี่ยฝักสดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ และวิธีเกษตรกรให้ผลผลิตเฉลี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ จะเห็นได้ว่าวิธีทดสอบของกรมวิชาการเกษตรให้ผลผลิตเฉลี่ยสูงกว่าวิธีเกษตรกรถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากการทำงานวิจัยและพัฒนาเพื่อขยายผลการผลิตถั่วลิสงในพื้นที่ให้เหมาะสมแล้ว ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชัยภูมิกรมวิชาการเกษตรยังได้มีการตรวจรับรองแหล่งผลิตถั่วลิสงตามมาตรฐาน จี เอ พี เพื่อยกระดับผลผลิตให้มีคุณภาพตรงตามมาตรฐาน ปลอดภัยต่อผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตถั่วลิสงจังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดสกลนคร
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายยงยุทธสอนสุภาพ เกษตรกรผู้ปลูกถั่วลิสง หมู่ห้าบ้านวานตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านโมง จังหวัดสกลนคร ถั่วลิสงที่ปลูกคือพันธุ์ไทยนาเก้าปลูกสองฤดูกาลคือฤดูแล้งฤดูฝน เป็นโครงการวิจัยของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสกลนคร ได้นำปัจจัยการผลิตมาสนับสนุนคือ ปุ๋ยเคมีสูตร สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง อัตรา ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ยิบซ้ำ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ แต่ก้อนนะครับที่เคยใส่ปุ๋ยแบบธรรมดา เมื่อได้รับคำแนะนำและการสนับสนุนปัจจัยการผลิตแล้วทำให้มีการเจริญเติบโตดี ผลผลิตเพิ่มขึ้น ต้องขอขอบคุณ ศูนย์วิจัยการเกษตรสกลนคร ที่เข้ามาให้คำแนะนำขอบคุณครับ
พื้นที่จังหวัดเลย
สวัสดีครับ ผมสำริดวิจิตรปัญญา อยู่บ้านเสี้ยวอำเภอเมืองจังหวัดเลย พวกเราเกษตรกรปลูกถั่วลิสงพันธุ์กาฬสินธุ์สองหรือถั่วลายเสือ เราอยู่ที่บ้านเสี้ยวอำเภอเมืองจังหวัดเลย
บ้านเสี้ยวของเฮากะปลูกถั่วลิสงสองฤดูเนาะค่ะ ไอ้หนึ่งปลูกถั่วลิสงในพื้นที่หลังนาฤดูแล้งจ้ะสองปลูกในสภาพไร่ฤดูฝนสวพเลยเข้ามาทดสอบใส่ปูนขาวยิบซ้ำและปุ๋ยสูตร สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง โดยการผสมแม่ปุ๋ยให้ค่ะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเลยนะคะ ได้เข้าร่วมทดสอบขยายผลเทคโนโลยีการผลิตถั่วลิสง ในพื้นที่ตำบลเสี้ยวอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ โดยทำการปลูกทดสอบในพื้นที่หลังนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ พบว่าผลผลิตฝักสดของถั่วลิสงพันธุ์กาฬสินธุ์สองนะคะ โดยวิธีทดสอบนะคะ ได้ผลผลิต เอ่อ หนึ่งพันแปดสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ และวิธีเกษตรกรนะคะ แปดร้อยหกสิบแปด กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าวิธีการทดสอบที่เรานำเข้ามานะคะ ให้ผลผลิตสูงกว่าเดิมนะคะ ถึง สองร้อยสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ
ขอขอบคุณกรมวิชาการเกษตรที่เข้ามาให้คำแนะนำค่ะ
จังหวัดอุดรธานี ส่วนใหญ่นิยมปลูกในฤดูแล้งหลังการทำนา เนื่องจากเป็นพืชอายุสั้น ใช้น้ำน้อย และปลูกสภาพไร่ในฤดูฝนเพื่อรักษาสายพันธุ์ พันธุ์ที่นิยมปลูกในพื้นที่ คือพันธุ์ไทยนานเก้า ขอนแก่นหก และขอนแก่นห้า มีการจำหน่ายในรูปแบบเมล็ดพันธุ์ ถั่วลิสงฝักแห้ง ให้กับกลุ่มแปรรูปถั่วลิสงในพื้นที่ รวมถึงพ่อค้าทั้งพื้นที่และต่างถิ่น ถั่วลิสงเป็นพืชเศรษฐกิจที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร สวพอุดรธานี ได้ขยายผลถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตถั่วลิสง ให้กับเกษตรกรร่วมการทดสอบบ้านดงน้อย ตำบลเมืองเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีจำนวน สิบสอง ราย พบว่าข้อมูลผลผลิตวิธีทดสอบ ให้ผลผลิตฝักสด เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ และวิธีเกษตรกร แปดร้อยหกสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ เกษตรกรทั้ง สิบสอง รายอยู่ระหว่างยื่นขอการรับรองแหล่งผลิต จี เอ พี ถั่วลิสง เนื่องจากอยู่ในเขตพื้นที่ชลประทาน เกษตรกรสามารถผลิตถั่วลิสงได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการรวมกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์หมุนเวียน กลุ่มแปรรูปถั่วลิสง นอกจากนี้ เกษตรกรต้องการเพิ่มศักยภาพในการสร้างแหล่งเมล็ดพันธุ์ เพื่อกระจายสู่ทั้งภายในและนอกจังหวัด